สวัสดีครับคันนี้นะครับก็เป็นรถคาวาซากินะครับ Z สองห้าศูนย์นะครับ อันนี้ปี สิบสาม นะครับ สีเดิมๆนะครับ ของแต่งนี่เต็มคันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มดูจากด้านท้ายนะครับ มีอะไรบ้าง มีนะครับท้ายสั้นนะครับผม ล้อนะครับสีทองนะครับ ท่อนะครับเป็น นะครับโปรวิกนะครับ เป็นเคปล่านะครับผม มีนะครับ อันนี้ปิดน้ำมันเครื่องแต่งนะครับ กิฟเคปล่านะครับ กันถังนะครับ แฮนด์อ้วนนะครับ แล้วก็ เป็นส่วนของ เอ่อ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับ ดูด้านล่างมีอะไรนะครับ กาดหม้อน้ำนะครับผม สภาพยางเต็มๆนะครับ นี่มันชิวหน้า นะครับ ชิวหน้า เอ็ม อาร์ เอ นะครับ ชิวหน้าแต่ง นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ เครื่องแห้งๆกันนะครับ โซ่นะครับ โซ่สเตอร์นะครับ ก็ยังใสๆเต็มๆอยู่นะครับผม สภาพยางหลังนะครับ ล้นๆนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงท่อดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง คันนี้ก็วิ่งมาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน โลนะครับผมประมาณนี้ครับสตาร์ทนะครับ ง่ายนะครับ ท่อเสียงก็นุ่มๆนะครับ ไม่ดังมาก ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับผม ขอบคุณครับ